สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ้าวนะครับ วันนี้เราก็ไปตัดข้าวโพดมานะครับ จะเห็นว่าข้าวโพดในรถเต็มคันรถเลยนะ ที่เป็นของเราแล้วนะครับ และแป้นเราจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ทุกคน FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็ได้ตัดข้าวโพดมานะครับ เพิ่งมาถึงแล้วก็พาอ๊อดไปอาบน้ำดื่มน้ำนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเอาข้าวโพดเนี่ยลงนะครับ แต่แม่แป้นเรายังไม่ได้ดื่มน้ำไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงบ่ายแล้วนะครับ ตัดตั้งแต่เช้าก็เพิ่งมานะครับ ก็ไปตัดไกลอย่างเช่นเคยนะครับ โอเค เรามาดูหน้าตาข้าวโพดที่เราไปตัดหน่อยนะครับ ว่าจะเยอะขนาดไหนนะครับผม นี่นะครับข้าวโพดที่เราตัดนะครับ จับเดียว จับมามัดหนึ่ง เออ ถอย จับมัดหนึ่งลูก อย่าเพิ่งตัด อย่าจับเยอะ อ่ะ ถอย จับดิ มัดหนึ่งลูก มัดหนึ่ง มัดหนึ่ง ถอย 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 มัดหนึ่งพอละ ไป เดี๋ยวเข้ามาเอาอีกนะครับผม นี่ อันนี้เรา เขาหิวนะครับ แม่แป้นเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แป้นเรายังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับผม นะ นี่เราตัดมานี่เยอะอยู่นะครับ นี่ <laughs> นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผม แป้น หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า สาวสวย หิวยังลูก หิวยัง โอ้ วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ดูดิครับ อึก็ยังเต็มเลยนะครับ ต้องบอกว่าเราไปตัดตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ อาจจะต้องเสียสละนะครับ นี่นะ ช้างอาจจะหิวอยู่นะครับผม อ่ะ แป้น หิวยังลูก หิวยัง หิวแล้วเหรอ เดี๋ยวพ่อจะพาอาบน้ำก่อนนะ นะแป้นนะ ดูดิครับ ไพอ๊อดของเราโชว์พลังคันหน่อย ถูตะฝั่งนะครับ ดู แป้นเราก็หิวจัดนะ ยังไม่ได้เอาข้าวโพดลงเลยนะแป้น แป๊บหนึ่งนะลูก นี่นะครับ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ วันนี้เหนื่อยเป็นพิเศษเลยนะครับ เวลาเราไปตัดข้าวโพดมาเนี่ยแบบ มาถึงเราก็ต้อง โอ้โห ทำหลายอย่างเลยนะครับ อย่างเช่นต้องพาช้างอาบน้ำดื่มน้ำนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนนะครับ อ๊อดเลยเพิ่งอาบน้ำมาเมื่อกี้นี่เองนะครับผม จับหญ้าไปมัดหนึ่งนะครับ หญ้าเรายัง ต้นข้าวโพดเรายังอยู่บนรถเลยนะครับ ยังไม่ได้เอาลงเลยนะครับ เหนื่อยนะครับ แป้นหิวยังลูก หิวยัง หิวแล้วเหรอ อ๊อดไม่แบ่งให้เหรอลูก อ๊อดไม่แบ่งให้นะครับ ดูครับ บ่นนะ ดู <laughs> ดูดิครับ เนี่ย อันนี้ก็สายตูดเก่งนะ ดู คือหญ้าเนี่ย ข้าวโพดนี่แบบไม่วางเลยนะครับ ดู แป้นเราขโมยเอานะ นะ เดี๋ยวเราจะพาแป้นไปดื่มน้ำอาบน้ำนะครับผม วันนี้ก็ทั้งวันเลยไม่ได้ดูแลเขานะครับ เพิ่งมานะครับ ก็ให้เพื่อนโยนหญ้าให้อย่างเดียวเลย หญ้าเราก็หมดแล้วนะครับ เหลือแต่ต้นข้าวโพดที่เราตัดมานะครับผม นี่นะครับ อ๊อด อ๊อด ดูนะ คันหางอีกละ ดูฮะ แป้นหิวน้ำยังลูก ไปกินน้ำไหม ฮะ แป้นกินน้ำไหมลูก ไปกินน้ำกันนะ แป้นนะ จ้า นะครับ เราเดี๋ยวจะพาแป้นไปดื่มน้ำนะครับผม อาบน้ำกัน ส่วนอ๊อดเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวจะพาแป้นไปอาบน้ำกันหน่อยนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ไปอาบน้ำหนูแป้นเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แป้นหิวยังลูก หิวยัง ยังไม่ได้กินหญ้าเลยเนาะวันนี้ ฮะ ยังไม่ได้กินข้าวอะไรเลยนะครับผม เราก็ไปตัดข้าวโพดมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาข้าวโพดมาให้กินนะลูกนะ นะ แป้นนะ รอแป๊บนึงนะ เราก็อาบน้ำให้เขาได้อารมณ์ดีแล้วนะครับ เราก็ทั้งอ๊อดและแป้นเรานะครับ เห็นไหมครับ นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปเอาข้าวโพดนะ ที่เราไปตัดมาในวันนี้นะครับ มาให้เขากินนะครับ ด้วยกันนะครับผม นี่ฮะ อ๊อดกับแป้นเรานะครับ ที่เราดูแลกันนะครับ วันนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไปตัดข้าวโพดไกลมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะเอาข้าวโพดนะไปให้เขากินนะครับ นี่นะครับผมนะ ขี้ช้างเราก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ วันนี้ก็เพิ่งมานะครับ มาถึงก็ <laughs> เราก็กินข้าวก่อนนะฮะ กินข้าวไปที่เรียบร้อยแล้วนะ กินก๋วยเตี๋ยวนะครับ วันนี้ แล้วก็ไปอาบน้ำลูกบ่าว ลูกสาวนะครับ ที่เราดูแลนะครับผม นะครับ วันนี้ก็เหนื่อยมากนะครับผม นี่นะครับ พลายอ๊อดของเรานะครับ นี่นะ ข้าวโพดเรามาแล้วนะครับ คันนี้ก็คือของเราทั้งหมดเลยนะครับ ในรถคันนี้นะครับ ของเพื่อนๆเราเอาออกไปแล้วนะครับ วันนี้เราตัดประมาณสัก 50 มัดนะครับ วันนี้ก็มาแบ่งให้อ๊อดกับแป้นนะ กินด้วยกันนะ แป้นหิวยัง ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียงหน่อยเร็ว ดูอ๊อดนะครับ ดีใจนะฮะ ขอเสียงหน่อยเร็ว หิวยัง หิวแล้วเหรอ โอ้โห หิวแล้วนะครับ หิว ว่าไงลูก ว่าไง อ๊อดว่าไงลูก หิวยัง หิวยังสุดหล่อ หิวยังครับ อ๊อดหิวยัง หิวยัง บน หิวแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าหิว หิวมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้กินข้าวเหมือนกัน เหมือนกับเราแหละครับผม นะ เรามัวแต่ไปตัดหญ้าให้เขานะครับ ในวันนี้นะครับ นี่นะครับ แป้น หวัดดีสวยๆหน่อยเร็ว หวัดดีสวย สวยๆลูก หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ สวย สวยๆเหรอ อ๋อ อ๊อดหวัดดีด้วยนะ โอเคนะครับ นี่ฮะ ที่เหลือเราจะให้เขาลงข้างบนนะครับ ไปไว้ข้างบนที่หลักไปออด อ๊อดเดี๋ยวก่อนลูก อ๊อดเดี๋ยวก่อน โอ้ จับไปแล้วนะ จับดี แนบดี แนบดีลูก เปื้อนหมดเลย แนบดีๆ อ๊อดดิ โอเคนะครับนะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเอาหญ้าลงด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาให้เขากินข้าวโพดด้วยกันนะ แป้นดีใจไหมลูก ดีใจไหม ฮะ ดีใจเหรอคะ อ๋อ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยเหรอคะ เอาไปมัดหนึ่งนะ อ๊อดเรานี่แบบ โอ้โห กลัวไม่ได้กินนะครับ เมื่อกี้ก็แย่งแป้นเลยนะฮะ มาที่ฝั่งนี้อ๊อดมา ตรงนี้เป็นที่ฉี่ช้าง อ๋อ อยู่ฝั่งนี้ลูก โอเคนะครับ นี่นะ ก็เราก็ให้เขาได้กินนะครับ นี่ภารกิจของเรานะฮะ ก็ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยนะครับผม แต่ก็ทำด้วยใจนะครับ เมื่อเราได้ดูแลเขาก็ดูแลให้ดีที่สุดนะครับผม ก็อยากให้เขาได้กินอิ่มนะครับ ภาพแข็งแรงนะครับผม นี่นะครับ นะ อ๊อด อร่อยนะ ดูหน้าตาก็รู้เลยนะครับ อ๊อดเราแบบ ดูครับ ดูการกินของเขาดิครับ ไอ้แป้นเราก็อร่อยนะครับ ดู แป้นดีใจไหมลูก ดีใจไหม ฮะ แป้นดีใจไหมลูก ดีใจเนาะ บ๊ายบายลูก บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย โอเคนะครับผมนะ วันนี้เราก็พา FC มา พายอ๊อดกับแม่แป้นเรานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เอาหญ้าลงด้วยนะครับ ตอนนี้เราต้องรีบหน่อยนะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ กดซับสไครบ์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวได้มีคลิปใหม่ๆ ก็จะลงไปเรื่อยๆ นะครับผม โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย แป้น บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย แป้น บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย FC หน่อยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าคนสวย โอ้โห บ๊ายบายนะครับ ดูนะอ๊อดนะ ก่อนที่เราจะไปเราก็ดูอ๊อดหน่อย ดูการกินของเขาหน่อย ดูครับ หนุ่มหล่อของเรานะครับ สมาร์ทเท่มากเลยในการกินนะครับ ดูครับ โอเคนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ นี่นะครับ ก็บ๊ายบายนะครับผม นี่ทั้งอ๊อดทั้งแป้นนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาหญ้าลงด้วยนะฮะ เราจะต้องรีบหน่อย เพราะหญ้าเราอยู่ข้างบนนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ต้องไปแล้วนะครับ นี่ ต้องไปเอาหญ้าลงนะครับ